เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของใครกันบ้างไหมคะ แต่ที่แน่ๆ เป็นเมนูโปรดของแอนเลยค่ะ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆ มาทำเมนูหมูผัดกะปิใส่สะตอกัน สูตรนี้เข้มข้นถึงเครื่องสไตล์ปักษ์ใต้ อร่อยๆ ข้าวหมดหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้ก็มีไม่กี่อย่าง ทำง่ายมากๆ ค่ะ ว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่ตำไว้ จากนั้นก็ผัดให้พริกกระเทียมสุกเหลืองหอม พริกกระเทียมสุกเหลืองหอมดี วันนี้แอนจะใช้เป็นซอสกะปิแบบสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆ จะใช้เป็นซอสกะปิแบบนี้ หรือว่าใช้กะปิสดๆ ตำพร้อมพริกกับกระเทียมก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ แอนจะผัดจนเครื่องเหนียวข้นประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อหมูลงไปได้เลย ไม่ได้ทำเมนูนี้นานแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เห็นสะตออยู่ในตู้เย็นก็เลยต้องจัดเมนูนี้สักหน่อย หมูนี่จะใช้เป็นหมูสามชั้น หรือว่าใช้เป็นหมูสันคอจะยิ่งหรอยเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็มาปรุงรสกัน ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยค่ะ ซอสกะปิที่แอนใส่เขาก็จะปรุงรสมาแล้วนะคะ แอนก็จะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเยอะ จากนั้นก็จะผัดต่อจนกว่าหมูจะสุกเลยนะคะ ทีนี้กลิ่นมันหอมมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแอนก็จะบีบมะนาวเพิ่มลงไปหนึ่งซีกเล็กๆ นะคะ เมนูนี้เพื่อนๆ สามารถใช้น้ำพริกกะปิที่เหลือๆ ออกมาผัดหมูแบบนี้ได้นะคะ ความหรอยเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ หมูสุกดีแล้วก็ใส่สะตอลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเขียว จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ไม่ต้องผัดนานนะคะ สะตอของเราจะได้ยังกรอบอยู่ แล้วแอนก็จะปิดท้ายเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดลงไปค่ะ หมูผัดกะปิแบบนี้สามารถใส่ตะไคร้ซอยแล้วก็หอมแดงซอยเพิ่มลงไปได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้แอนผัดแบบง่ายๆ เอาเครื่องเท่าที่มีอยู่นะคะเพื่อนๆ หมูผัดกะปิใส่สะตอแบบหอมๆ หรอยๆ ถึงเครื่องของแอนก็เสร็จแล้วค่ะ เอาไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เมนูนี้บอกเลยค่ะเพื่อนๆ ว่ากลิ่นหอมแบบยั่วน้ำลายมากๆ เพื่อนๆ ดูความชุ่มฉ่ำเครื่องแน่นของหมูผัดกะปิสะตอวันนี้สิคะ เมนูนี้บอกเลยว่าได้ข้าวสวยร้อนๆ มีข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาหรอยจังฮู้เบิ้ลข้าวด้วยกันค่ะ